โอ้ขายของมันนี่ก็ เงียบแต่เนาะคนเนี่ยเว้ย อืมโอเลเอ็มไปใส่วะ เริ่มหิวข้าวแล้วเว้ย อืมต่อไปก่อน หิวข้าวคนเงียบเงียบวะ อืม ลองเพลงดีกว่ากู ถึงเธอเป็นคนที่ใช่ แต่ว่าฉันทำได้แค่มอง โอ้หิวข้าว
ลูกพี่ครับ
เฮ้ย
กินข้าวครับ
โอเล่ทำอะไรกินอ่ะ
อ๋อลาบปลาครับผม
ฮะ
นี่ครับ
ลาบปลา
มาลูกพี่กินกินข้าวด้วยกัน
โอ้โห นี่ใส่ปลาร้าด้วยป่ะเนี่ย
ครับใช่ครับ ใส่ปลาร้าด้วยครับ
โอ้พี่กินไม่ได้เนาะ
อ๋อครับครับครับมามา
โอ้โหลูกพี่กินไม่ได้อย่างเงี้ย แบบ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 กินแบบลาวๆไหมนะโอ้โหแบบใส่ปลาร้าด้วยอืม แต่ ท้องลูกพี่หิววะ
เอาผมกินเลยนะพี่
เออกินก่อนกินก่อนกินเลยโอเล่กินให้ดูกินกินกินก่อนโอเล่กินก่อนเลย
ผมหิวข้าวเลยพี่
ลูกพี่ยังไม่หิว
อืม
อืม
เนี่ยลาบลาบปลาบ้านผมเลยโอ้พี่
หิวข้าว มันก็น่าอร่อยนะแต่ก็อยากลองชิมดู
อืม อืม อืมอืม คำไหมพี่ อืมอ๋อ อืม
เฮ้ยโอเล่โอเล่พี่ลองชิมได้ป่ะ
ได้พี่อ่ะ
อ๋ออ่ะลองจะคำดิมันเป็นยังไงวะใส่
อืม ก็จะ น่าชิมดูดิดูดิดิอ่ะเออเอออ่ะ
พี่ซิมคำหนึ่งนะ
อืมอร่อยไหมพี่อร่อยไหม
อืม
รสชาติจะมีปลาร้าเลยเนาะ อืมอืม ก็อร่อยดีเนาะมันไม่คาวเนาะ พี่ไม่มีกินนะอย่างเงี้ย สุดยอดนะพี่นะอาหารบ้านผมเนี่ย
ลองเนาะ อืม
อืม เอาครับอืม เลิศแซ่บเนาะ อร่อยดีเนาะ อ่ะกินกิน ดูพี่จะอิ่มแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว เพราะพี่ไม่ค่อยกินดิบเท่าไหร่นะครับอ่ะผมกินต่อนะครับอืมอร่อยดีแล้วอร่อยนะพี่อร่อยไหม ได้ครับครับครับ ครับลูกพี่ อืม
โอ้ ก็อร่อยดีนะเผ็ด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 ไปนิดนึงอร่อยดีนะ แต่มันก็มีกลิ่นปลาร้านิดหน่อยอ่ะแต่ว่าไม่ชอบปลาร้าแต่ ก็อร่อยดีนะ อืม
ลูกค้าก็ไม่เข้ามานะ
เอาเลยเอาเลยมานี่มานี่ ครับลูกพี่ครับ
อ่าเดี๋ยวเล่นมุกสักหน่อย
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับ
นะ อ่ะว่าว
เหมือนเดิมนะครับว่าว
ว่าวนี่เป็นพูดใช่ไหมอ่า
ว่าวก็พูดนะครับ
โอเค ว่าวเออพูดโอเคงั้น อ่าพี่จะถามว่า
ครับผมครับ
ปลาช่อนเรียกว่าอะไร
อ๋อ ปลา อ๋อปลาคอครับ
ปลาคอโอ้โหปลาช่อนนี่เรียกปลาคองั้น ปลาช่อน
ปลาคอครับผม
ปลาคอ อืม ชะอม
ชม อ๋อปลาคะครับ
โอ้โห อืมอืมอืมโอเค เช่นเดิน
อ่า ย่าง
เดินไปซื้อ บะหมี่ไวๆ เดินไปซื้อบะหมี่ไว
ย่างไปซื้อมาหมี่ไวๆครับ
ๆเดินไปซื้อบะหมี่ไว
ย่างไปซื้อบะหมี่ไวๆครับ
ๆเดินไปซื้อบะหมี่ไว
ย่างไปซื้อบะหมี่ไวๆครับ
ๆอื้อหือสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ๋อครับครับครับ
แซ่บแซ่บครับ